พี่ครับพี่ครับ ช่วยผมซื้อหวยหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพี่เอาชุด15ใบนี้2ชุดก็ได้
3,000 บาทครับ
ฮะ
พี่ครับพี่ช่วยผมซื้อหวยหน่อยนะครับพอดีว่าลูกสาวผมตอนนี้กำลังอยู่ที่ห้อง ICU
เอ๊ะ1 ธันวา 2563เป็นมิตรดีๆไม่ชอบอยากเป็นมิจฉาชีพเหรอมึง
พี่ครับพี่ครับ ช่วยผมซื้อหวยหน่อยนะครับ
วันนี้วันที่1วันหวยออกเหรอ แต่ทำไมหวยเหลือเยอะจังอ่ะ
พี่ครับ ช่วยผมหน่อยนะครับพอดีว่าลูกสาวผมกำลังเข้าโรงพยาบาลอยู่ ต้องการใช้เงินครับ นะครับช่วยผมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพี่เอาชุด15ใบนี้2ชุดก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
3,000 บาทครับ
ฮะ ใบละ100เลยเหรอ
ใช่ครับพี่
แต่รัฐบาลไม่ใช่ควบคุมราคาใบละ80 บาทเหรอทำไมขาย100อยู่อ่ะ
มันก็ใช่อยู่ครับ พอดีว่าเขาอะไปรับจากรัฐบาลมา80 บาท แล้วเขาอะมาขายให้ผม90 บาทผมก็เลยต้องขาย100 บาทครับพี่เห็นใจผมหน่อยนะครับ ผมรีบใช้เงินจริงๆลูกสาวผมกำลังจะผ่าตัดครับ
แล้วขายเกินราคาอย่างนี้ตำรวจไม่จับเหรอ
เห็นใจผมเถอะครับพี่
อันนี้ใช่ไหม QR code ตรงนี้ใช่ไหมพี่ไม่มีเงินสดนะพี่จะสแกนเอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
3,000 บาทเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ขอให้ลูกหายเร็วๆนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ พี่ครับพี่ช่วยผมซื้อหวยหน่อยนะครับ
ปกติพี่ไม่เล่นหวยอ่ะน้อง
ช่วยผมหน่อยนะครับผมต้องการใช้เงินจริงๆ
พอดีพี่ไม่ค่อยมีดวงกับเรื่องหวยพวกนี้ส่วนมากก็ทำงานดีกว่าอย่างเงี้ยโทษทีนะ
พอดีว่าลูกสาวผมตอนนี้กำลังอยู่ที่ห้อง ICU รีบใช้เงินด่วนครับ
แล้วลูกสาวเป็นอะไรหรอ
พอดีว่าวันนั้น
วันนี้ฉันต้องรวย เอ๊ะ1 ธันวา 2563อันนี้มัน 2565 1 กรกฎาคมมัน โอ้ยเอาหวย 2-3 ปีที่แล้วมาหลอกขายฉันเหรอเนี่ยไอคนขายหวยเนี่ย
ตอนเลิกเรียนลูกสาวผมอ่ะกำลังเดินออกมาจากโรงเรียนแล้วก็กำลังคุยกับเพื่อน ไม่ทันไรมีรถมาเฉี่ยวโดน ลูกสาวผมถึงกับหัวฟาดพื้น แล้วก็ เลือด
เอาล่ะไม่ต้องพูดเยอะแล้วงั้นพี่ช่วยซื้อ2ชุดนี้แล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
สแกนตรงไหนอะ
นี่ครับ
ไอ้คนขายหวยไอ้มิจฉาชีพเป็นมิตรดีๆไม่ชอบอยากเป็นมิจฉาชีพเหรอมึง เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งโอน ไอ้มิจฉาชีพไอ้คนหลอกลวงคุณดูก่อน ว่าวันที่อ่ะมันใช่วันนี้หรือเปล่าคุณดูสิเอาหวย 2-3 ปีที่แล้วอ่ะมาหลอกขายให้ฉัน
จริงด้วยทำไมทำแบบนี้
นี่คุณใช้ความน่าสงสารของคุณอ่ะทำแบบนี้กับคนอื่นได้ยังไง
คุณโกหกพวกเราทำไมอ่ะมาหลอกกันทำไมอ่ะแล้วมาหลอกว่าลูกสาวป่วยเนี่ยนะ ทำไปได้ยังไงอ่ะคุณ
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ลูกสาวผมเข้าโรงพยาบาลจริงๆนะครับ
เราแจ้งความกันเถอะค่ะพี่
อย่าเลยนะครับพี่ อย่าแจ้งความผมเลยเดี๋ยวผมคืนเงินให้ก็ได้นะครับ
คืนเงินไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกเดี๋ยวก็ไปหลอกคนอื่นอีกแจ้งความมาดีแล้วแจ้งความ โอ๊ยช่วยด้วยค่ะมันหนีไปแล้วช่วยด้วยค่ะพี่
ตามมาเปล่าวะ เสียกจริงๆเลย เกือบได้อีก 3,000 ละ แม่งเอ้ย แต่ก็ยังดี ได้มา 3,000